สวัสดี เอาล่ะ สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ผมเสาหลักคางุระแดนนะฮะ แล้วตอนนี้เราจะมาอยู่ในรายการที่เราไม่ได้ทำมานาน ก็คือท่องขุม Facebook นั่นเองฮะ แป๊บหนึ่งนะขอ ขอกล้องก่อนลืมเปิดหน้าฮะ ลืมเปิดหน้า โอเคฮะ มาแล้ว <laughs> ลืมเปิดหน้า เออ ผมว่าคลิปเนี้ย มันต้องโดนปิดความคิดเห็นเช่นเคย ใช่ ถ้า YouTube ไม่ปิดแล้วผมจะต่อย YouTube เข้าใจไหมฮะ YouTube ไปทุกคนไปเริ่มรายการกันเลยฮะ แล้ววันนี้เราจะมาท่องชมรมคนเล่น Minecraft อ่ะกลุ่มของเอิร์ธพิศวัตรเอ้ยอ่านผิดก็ขอโทษนะครับ สมภาพที่สามมาไม่งั้นกระต่ายน้อยตัวนี้จะตาย <laughs> ไม่เอา no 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 ว้าวเวอร์ชันนี้ก็น่ารักเหมือนกัน ทุย ส่งรูปหาเออส่งไปแล้วจะช่วยอะไรหรอกไออืมแรงเกิน <laughs> โอ้ยเดี๋ยวติดเหลือง ลงรูปที่หก ไม่งั้นแมวตัวนี้ ไม่งั้นแมวผมตาย เกมไร ปูผัก <laughs> เกมแต่งตัว <laughs> เฮ้ย มหาศึกคนเกเรนี่หว่า คนเกเรปะทะท่านศาสดา เออ ท่านศาสดาแห่งทุยไม่ใช่แล้วตึ๊ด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 มวยทุยเอ่มคนชอบไอชื่อไอชื่อนามสกุลนี่ผมเห็นบ่อยแล้วในกลุ่มเนี้ยน่ะเอาไปสมัครนะครับหาสมัครนักเรียนแสดงซีรีส์จำนวนสามสิบคนผอหนึ่งคนภารโรงหนึ่งคนนักเรียนห้องหนึ่งในห้องหนึ่งสิบคนห้องสองสิบคนครูคณิตศาสตร์หนึ่งคนนะครูพละหนึ่งคนเจ้าของร้านเนื้อสองคนเจ้าของจองหอพักสองคนนักเรียนเกเรสามคนขอคนไม่เกลียนทักเฟซมาได้นะครับโรงเรียนโรงเรียนนะฮะเออสนใจถ่ายด้วยพอดี อยากแสดงจริงเขาโพสต์ตอนไหนเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวนะพฤหัสเวลาเก้าโอ้โหโอ้โหดีจริงฮะ Minecraft เป็นสิ่งมหัศจรรย์ <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไงกับ Minecraft แล้วเนี่ย หืมไม่พูดจะไม่รู้จะพูดยังไงกับ Minecraft แล้วยังไงดี Minecraft เป็นสิ่งที่มหัศจรรย์สามารถปลูกข้าวในบล็อกอันนี้ได้ ตลกไหม อันนี้คือเล่นในโทรศัพท์นี่รู้เลยว่าไม่หลอก แต่ถ้าแต่ถ้าที่จริงๆอ่ะมันจะมีแอปเปลี่ยน texture ให้เอออันนี้อาจจะเป็นบั๊กของเกมใช่เกม Minecraft เป็นสิ่งที่มหัศจรรย์หาคนเข้าเซิร์ฟครับ เซิร์ฟเพิ่งเซิร์ฟเพิ่งเปิดใหม่แนว Survival เอส เอ็ม พี ไอ ดี แท้เท่านั้นนะครับที่จะเล่นได้ทั้ง Java และ Bedrock มีคุยในดิสอายุไม่จำกัดเด็กผู้เด็กผู้ชายเด็กผู้หญิงรับหมดเซิร์ฟเป็นเซิร์ฟยี่สิบสี่ชั่วโมงฮะสนใจคอมเมนต์หรือทักแชทมาเลยนะครับเออผมผมไม่สนฮะเออช่างมันแข็งแกร่ง Bedrock ฮะ อี เอ็น ที Bedrock รอด โทรศัพท์มีหน้ารอดถูกต้องครับโทรศัพท์มีหน้ารอด กดไลค์เยี่ยม ทำไม ทำไมผมลองแล้ว Bedrock มันหายเยอะด้วย หรือว่าคนเอา ไม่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 หรือว่า บั๊ก ว้าว Minecraft เป็นสิ่งที่มหัศจรรย์เยี่ยม หาคนเล่นด้วยครับหา Xbox ไอ ดี แท้โอเคโอ้ใช้ใช้ Facebook หรือ Multi Pixel เนี่ย ผมแยกไม่ออกนะระหว่าง Multi Pixel กับ Facebook หาเซิร์ฟเวอร์ความคิดเห็นมึงอะไรกัน โอเครู้แล้วหาคนเข้ากลุ่มรอบที่สองมากลุ่มเล่นไหมครับ พี อี เอออันนี้มันโปรไฟล์เดียวกันโปรไฟล์ไม่ใช่สิอะไรนะ น้องไมเคิลของเราจะออกจากบ้าน อย่างเดียวเลยทำไงดีคะ ขอเลื่อน อ่านว่ามิเชลไม่ใช่เหรอเหรอฮะ ไมเคิลตอนแรกอ่านอ่านไม่มิเชลเหมือนกันมิเชล มิคา เฮ้ยมิมิมิคาเอลลิสผมไม่รู้จักอะผมไม่ผมเป็นคนติดอนิเมะก็จริงแต่ผม แต่ผมไม่ได้แบบ ติดอนิเมะอย่างเดียวโอ้ว้าวแปลได้สองอย่างนะทุกคนแปลได้สองอย่างมันเขียน เดี๋ยวนะผมขอหาความแตกต่างก่อน เออเฮ้ยไอ E กับ A มันเหมือนกันเดี๋ยวนะ โอเคเป็นแบบ มิเชลเปล่าวะ อ่านว่ามิเชลเปล่า โอเคไมเคิล ไม่มีชื่อจะตั้ง โอ้โหว่าเก่าแค่ไหน สิบสามผมทันผมก็ทันเหมือนกันเพราะผมเล่นคราฟแมน <laughs> ใช่ผมเล่นคราฟแมน ไอคลิปคราฟแมนอะเราคงรู้อะช่องเก็บของเนี่ย ใช่คราฟแมนทำให้พิสูจน์ว่า ถึงแม้จะไม่ได้เล่นเวอร์ชันเก่า แต่ก็รู้ว่ามันมีอยู่จริง เฮ้ยมันมีอยู่จริง มันมีอยู่จริงนะมันมีอยู่จริงฮะท่องขุม Facebook นี้ ฮะใครพอจะมี add-on ที่ขุดแร่แล้วมันเผามาให้เลยไหมครับ ผมไม่ชอบนั่งหน้าเตา ไม่มีฮะเพราะปกติเวลาเล่น ไม่เผาอย่างอื่นฮะ โอเคอย่า โอเค มีอยู่นะ โอเค มีอ่ะ มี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  มีมีมีเกาคอหน่อยแล้วกันคันคอ ฮะ ไม่ฮะ นะ โอเค ผมไม่พิมพ์ดีกว่า ผมจะดูอย่างเดียวคลิปนี้ อ่ะอันนี้ฮะ ขอให้ทุกคนไว้อาลัยให้กับนายสปีอะไรนะสไปเอสสไปเดอร์ฮะสไปเดอร์คุง อ่านว่าสไปเดอร์คุงเปล่าวะ ดูดูภาพดิ ไข่สไปเดอร์ สไปเดอร์คุง โอเค ไว้อะไร ดูคอมเมนต์ดีกว่า ว้าว เผานานนาน โอเค ผมกำหนดเองครับ ตายเพราะใยหมดตัว <laughs> เองหมดตัวฮะ ต่อไปขอชาวบ้านละกัน อีกไม่นานสิ่งมีชีวิตในเมทาในมาครับจะสูญมาเหลือแต่ขี้ <laughs> ที่นี่จะกลายเป็นพิพิธภัณฑ์อิฐที่มีสิ่งมีชีวิตเคยอยู่มาก่อน โอเค ถูกใจไปเลย อ่าโอเค โอเค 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 เดี๋ยวได้เลยนะต่อไปเตาเผาของ ของผมเหรอ ของผมเหรอ ผมชื่อกล้องนะ จะเอาผมไปเผาแน่ๆ คุณอาจจะเอาผมไปเผาก็ได้ อ่ะ เออเออเออ แต่เข้าใจด้วยว่า เราให้ผมตายก่อน ผมยังไม่ตาย มาวัดผมได้นะครับ โอ้คราฟแมน เกมในตำนานอะ เกมในตำนานอะอีกเกมเนี่ยมันก็ไม่ครับเหมือนในเวอร์ชันเดี๋ยวนะ สร้างบ้านโคตรสวยผู้ชายรูปจำชื่อเฟซไม่ได้นะครับ โอ้ ไม่ต้องจำชื่อเฟซหรอก บ้านโคตรสวย มันน่ามั่นใจ creeper ไปละกูไปแล้ว acting มากเกินไป ใช่ผม acting มากเกินไปแล้วอีกไม่นานก็จะโดนปิดความคิดเห็น แอด YouTube บ้าเลยถ้าปิดนะจะต่อยให้เลย ผมไม่กล้าไปคนเดียว หาหาเพื่อนเล่น เดี๋ยวผมก็เล่นไม่เป็นอีก เยี่ยม ถ้าอ่ะขอนอกเรื่องนิดนึงแล้วกันฮะคือตามไอเวอร์ชันหนึ่งจุดสิบเจ็ดจุดสิบเอ็ด นะฮะ เชื่อไหมฮะเราสามารถเล่นข้ามเวอร์ชันได้ฮะก็คือ หนึ่งจุดสิบ หนึ่งจุดสิบเจ็ดจุดสิบ ข้ามไปเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบเจ็ดจุดสิบเอ็ด นะอย่างเช่นฮะคุณไฟดากอนนะที่ผมเล่นด้วยอะไอ map ในภาคสองอะนะ อืมไอ ผมเขาใช้เวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบเจ็ดจุดสิบเอ็ด ฮะของผมเป็น หนึ่งจุดสิบเจ็ดจุดสิบ ฮะมันก็จะ ใช่ทุกคนฮะใช่ทุกคนฮะมันก็จะประมาณนั้นแหละเข้าได้ด้วยเข้าได้ เข้าได้ ฮะเนี่ยต่อไปสร้างบ้านด้วยสร้างบ้านรูปหัวใจครับ อู้อย่างสวยอะครับ เฮ้ยสวยว่ะภาพสีเขียวใช่ไหมล่ะใช่ครับผมเฮ้ยสวย สวยสวยน่ารักครับคุณได้กดไลค์ตายมินิมอลโอ้ผมชอบ หากว่าเล่นมาคะแบบเซิร์ฟเวอร์มี add-on มีกฎสำคัญคุณไม่คุณไม่เกรียนห้ามใช้โปรแกรมโกงใดๆทั้งสิ้นมีกฎแค่นี้เราแยกเซิร์ฟ เราเซิร์ฟเราแยกกันอยู่หรืออยู่ร่วมกันได้ใส่ add-on เพราะอยากให้สนุกขึ้นนั่นเองอืใช่ทุกอย่างมันต้องมี add-on แต่มันอาจจะ lag แน่ๆฮะ ตามหาสมาชิกถ่ายมาครับ story เพิ่มสามคนนะตำแหน่งสตอหนึ่งคนนักแสดงสองคนสนใจทักแชทมาเลยครับผมไม่สนใจฮะ เอ เอฟ เค ไว้หนึ่ง ชั่วโมงครึ่งฮะ ผมเจอ ลูกครึ่งแกะ สีชมพูมันหายากผมเจอลูกแกะสีชมพูมันหายากไหมครับ โอ้ กลุ่มนี้น่าจะเปลี่ยนชื่อเป็นแกะสีชมพูมหัศจรรย์นะมันเหมาะสมดีเห็นมาหลายโพสแล้วกูกันมีไม่หาอวดบอกมาครับ โอเคกดถูกกดหากดหาไปเลย <laughs> ทุย นะกูไม่รู้โอ้โหมีมนี้ชัดเลย ย้อมแบบเป็นสีชมพูง่ายมาก เดี๋ยวผมเจอตามธรรมชาติ ใช่ คือผมอ่ะ ก็เคยเจอเหมือนกันสักประมาณหนึ่งตัวมั้งแต่จะจะให้ง่ายกว่านั้นก็ย้อมอ่ะย้อมเอา เดี๋ยวนะ กี่นาทีเนี่ยสิบเอ็ดนาที shader ทุกอันที่เขาแจกใน YouTube Android เอามาลงใน iOS ไม่ได้ครับได้ไหมครับ น่าจะ ไม่ครับโอเค สร้างเสร็จแล้วสวยอยู่สวย อะไรน่ะ บ้าหรือ อ่าบ้านอะไร เงินอนุญาตนะหาผิดกฎอืม คนใดก็สามารถลบได้ที่เป็นกลุ่มเกี่ยวกับการหาทีมงาน ทีมงาน นะครับ โอเค ไม่เข้าอ่ะ อันนี้ทำคลิปอยู่อ่ะ หาคนเข้าเซิร์ฟขอเป็นผู้หญิงสองคนอายุสิบสามปีบวกเพราะผมไม่ผมไม่เข้านะเพราะผมอายุต่ำกว่าสิบสามปีอะอีกสามปีก็จะอายุสิบสามแล้วเดี๋ยวมันคงอีกยาวไกลอะตอนนั้น อีกยาวไกล อืม แอบขอโทษนะที่เลย ไม่ครับเบต้าผมไม่เข้า
ในทะเลนะ ยังไม่เจอทะเลใช่ไหม ไม่เจอทะเลเลย
โอ้ไม่ไม่ไม่ นะ
แล้วมีใครสนใจจะดูเปล่า
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
รออยู่หรือเปล่าเนี่ย
เอ้ยผม
เนี่ยหรือว่ามัน
เออผมไม่ดูไลฟ์สด
ไม่วะ
โหเจอเสียงนี้ทุกวันเลย ทุกวี่ทุกวันมาเต็ก มาเช็ค Facebook นี่ก็เจอเสียงนี้ทุกวันเลยฮะทุกคน มดนี่สมจริงมาก เลยครับ จิ้งจกฮะจิ้งจกอะ ทุกคน จิ้งนี่คือของเดิมนะอะปัจจุบันน้องกลายเป็นจิ้งจกไปแล้วทำกับผมแบบนี้ไม่ได้นะครับ skin ผมเป็นน้องจิ้งจกน้ำฮะเออถ้า ผมจะเรียกจิ้งจกน้ำเรื่องของผมมันคือจิ้งจกน้ำครูผมยังเรียกเลยโอ้พี่แท็กยังเรียกเลยผมจะเรียกบ้างไม่ได้เหรอเออจริงๆมันก็ฟังไม่ดูน่ารักแต่แต่ผมจะเรียกว่าเอ็กซ์ลอตแล้วกันเดี๋ยวแต่คลิปนี้ขอเรียกจิ้งจกน้ำแล้วกันเออเออเออขอเรียกจิ้งจกน้ำจบ เดี๋ยวเปลือเปลือเปลือ ตุ๊กแก จิ้งจกทะเล ไม่นะจิ้งจกทะเล อู้น้องน่ารัก อ่าคนช่วยเซิร์ฟพีทำเซิร์ฟพีอี มันดีหรือแย่ครับผมเพิ่งเคยฆ่าจนได้ แย่ครับ <laughs> แย่มากฮะ แย่ ผมไม่ได้หมายถึงคนโพสฮะไอสถานีนี่มันไอสถานะนี่มันแย่มากฮะผมเคยลองไปฆ่าไอ pillager ในโหมดสร้างสรรค์แล้วนะ ผมก็เคยลองไปฆ่ามันนะทีนึงแล้ว พอเข้าหมู่บ้านปุ๊บอันนี้ไม่ใช่โหมดเอาชีวิตรอดนะเป็นโหมดสร้างสรรค์ ผมก็ต้องมาไล่ฆ่าอีพวก pillager แล้วก็ ravager ตรงนี้ด้วยนะแล้วก็แม่มดด้วยเพราะผมปรับเป็นโหมด hard นะทุกคนปรับเป็นโหมด hard นะ โอเคคือผมปรับเป็นโหมด hard ก็เข้าใจกันด้วยนะคะผมเอาหน้าบังไว้อยู่ หน้าผมแบบ หน้าหน้าใหญ่มากโอเคไปต่อไปหน้าอาจจะใกล้ชิดนิดนึงเอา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 กดผิดไว้เอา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 อะไรวะเอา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 สงงงงวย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  ทุกคนไปมาโอเคเลื่อนเลื่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรนะ คุณจะเอาอะไรไปทะเลในไมค์ครับ นี่ตูร้องเป็นเพลงเลยเหรอวะ เลือเดี๋ยวนะไม่เอาอะไรไปทั้งนี้ปรับเป็น game mode หนึ่งยังไม่ได้อ่ะ เยี่ยมฮะ แสดงว่าคุณ genius มากๆแย่ ไป อย่าทำให้ช่องผมบิน อย่าทำให้ YouTube ปิดความคิดเห็นผมให้ทันบ้านแปดปีที่แล้ว มันเด็ดเด็ดเด็ดเสียงน้องผมนะฮะ ก็เสียงน้องฮะใครทันบ้าน ผมทันนะฮะแปดปีที่แล้วผมทันนะ แต่ผมไม่ได้ดูนะแปดปีที่แล้วสิบปีที่แล้วอ่ะ ผมเพิ่งเกิด แต่ผมเพิ่งแต่ผมอายุหนึ่งขวบเพิ่งเก้าปีที่แล้วอะก็ประมาณปีสองพันสิบสามผมยังสองขวบอยู่เลย หัดเดินอยู่เลย โอ้ YouTube เครียด YouTube เครียด หาประสานเธอหน่อยครับ โอ้ โอ้ไม่ไม่ไม่เราดูไปแล้วอันนี้เราดูไปแล้ว อันนี้เราดูไปแล้วโอ้โบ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 เราดูไปแล้วเราดูไปแล้ว หาคนเข้ากลุ่ม น้องไม่คันจะออกจากบ้านอย่างเดียวเลยอ่ะเออหาไงพี่ไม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 ่ อยู่คนเนี้ยสไปเดอร์คุงสไปเดอร์คุงเอสไปเดอร์คุงสไปเดอร์คุงสไปเดอร์คุงอะทุกคน เอ เอฟ เค ไว้หนึ่งชั่วโมงครึ่งดีจริงๆเลยเพื่อน โอ้บ๊อบฟิส
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมไม่อยากได้ยินเสียงนี้ฮะทุกคนผมไม่อยากได้ยินเสียงนี้
เออแล้วก็
ผมเจอมาบ่อยแล้ว ผมขี้เกียจฟังแล้ว สิ่งนี้ผมก็ฟังบ่อยเอาไปไหนของตกเหรอ โอเคไม่มีอะไรของของไม่ได้ตกด้วยอ่ะคุณก็เซลจ้าวันพี่แล้วฮะ skin นี้เอาจริงมันมันก็ใช้ได้ทุกคนแล้วแหละ skin นี้แต่ skin นี้เหมือนเพื่อนคนที่ชื่อว่าชิกาบูใช้นะ เออคนนั้นนั่นแหละคนนั้นนั่นแหละแป๊บหนึ่งฮะ โอ้โหโอ้โหเจอกันฮะ ทุกคนฮะแป๊บหนึ่งนะ จริงจะฮะ โอเคทุกคนเมื่อกี้อาจจะมีหาคนเล่น เมามิวซี่มอบเหรอเฮ้ยทำไมเออผมจริงๆผมก็รู้วิธีโหลดแหละแต่มันโหลดไม่ได้มันจะ คือคุณรู้จัก Minecraft ใช่ไหมไอ้ Minecraft มันเป็นเกมที่เหมือน Minecraft เลยไม่เหมือน มันไม่เหมือนแค่ texture เอาง่ายๆอะเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์นะ ใช่อะเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ผมนับรวมหน้าปกเลย คล้ายๆหน้าปกคล้ายๆ คือถามว่า เอิมไอ้ Minecraft เนี่ย มันเอาไปลงแค่ Minecraft อย่างเดียวแล้ว มันไม่มีคำว่า Minecraft ขึ้นใน อี เอส ไฟล์ถามว่าผมให้มันร่วมกับข้อมูลไฟล์ผมยัง กูให้เขาร่วมเลยเว้ย มันเป็นมันแบบมันเป็นเฉพาะไอ้ไฟล์ไฟล์ zip อะไฟล์ zip อะทุกคนไฟล์ zip อะ แต่ไอ้ไฟล์ขี้สงสัยเนี่ยมัน เซิร์ฟเดี๋ยวนะ เซิร์ฟเวอร์ Minecraft โอ้โห โอ้โหฟอนต์แบบนี้ผมอยากได้อะแต่นี่มันเป็นในคอม โอ้ multi pixel แน่ๆเลย ไม่ก็ faithful อ่ะน่าจะตั้ง multi pixel หรอกเพราะ faithful มันจะ โอ้โห โอ้โห ภาพชัดระดับ เอช ดี ฮะน้องผมน้องผมน้องผม นะอย่าไปสนใจเลย น้องผมฮะ น้องผมอย่าไปสนใจอะเดี๋ยวผมเอาหน้าบังฮะ
ชิปหยุดแล้วก็ มันต้องกดแบบ
มาครับสู สวยรอบ พี อี ว่ะ มี texture pack สาม ดี อ่ะ ที่ สาม ดี texture สาม ดี ฮะทุกคน ไอ้ texture สาม ดี นี่คือผมมีนะ เฮ้ย ในคอมเฟซฟูเฟซฟูเฟซฟูหรือมัลติพิกเซล
ไม่รู้จะมีอะไรขัดข้องไหมนะ
โอ้โห นี่ขนาด พี อี นะเนี่ย ภาพยังสวยมากเลย สวัสดีครับชาวบ้าน หาเพื่อนเล่น โอเคฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ฮะสำหรับใครที่ชอบก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะแล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะฮะ โอเค แต่ถ้า YouTube ปิดความคิดเห็นอีกฮะ โอเค มันไม่เกี่ยวกับผมนะ ไม่เกี่ยวกับ YouTube นะ เพราะ YouTube แม่งโอ้ปิดความคิดเห็นทุกคลิปที่ผมเปิดหน้าทุกคน เออไอ YouTube เอ้ยอ่ะบ๊ายบายนะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายนะครับนะครับทุกคนนะฮะบายครับพ่อแม่พี่น้องฮะทุกท่านนะประชาชนนะฮะบาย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 แป๊บนึงขอแป๊บ แป๊บนึงฮะแป๊บนึง